ผมทำอะไรให้น่ะ
ลุงทำไร ลุง เออให้บอยแจ้งตำรวจเลย
ผมทำอะไรให้
ลุงทำไร ลุง
ไม่ไม่ไม่ใคร
อ๋อ อ๋อ
ขณะนี้ หกนาฬิกาสามสิบสี่ นาทีนะครับ ติดตามข่าวเช้า Workpoint นะครับ รับชมทางหน้าจอช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม และช่องทางออนไลน์ครับ Facebook Live YouTube Live เข้าไปที่ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม ภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผู้ที่เป็นหลานเนี่ยเอามาโพสต์บอกว่าเนี่ย ลุงเขยหรือว่าเป็นอดีตผัวของป้าเธอนะ แต่ป้าเธอเนี่ยเสียไปแล้วนะ นั่งกินเหล้าเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังพูดจาหาเรื่อง แล้วก็เอามีดเนี่ยวิ่งไล่จะทำร้ายพี่ชายเธอนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์หน่อย
ถ้าลูกกูอยู่นะกูจะให้มันต่อยกันตัวตัวนะมึงเก่ง
ไม่ไม่ไม่หมายถึงใครก็ครับ เป็นผมปะเนี่ย
ก็มึงนั่นแหละ
ผมทำอะไรให้น่ะ
ลุงทำไร ลุง เออให้บอยแจ้งตำรวจเลย
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บริเวณซอยตรงข้ามหมู่บ้านพลอยนภัสอยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ โดยไปพบกับทางครอบครัวผู้เสียหาย ซึ่งก็มีการสาธิตให้ผู้สื่อข่าวดูว่าทางอดีตลุงเขยนั่งอยู่บ้านตรงข้ามห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตร แล้วก็มาก่อเหตุ โดยคุณพลอยไพลินอายุ ยี่สิบหก ปีผู้ที่โพสต์คลิป บอกว่าที่โพสต์เพราะมีปัญหาเรื้อรังมานานเขาเลี้ยงไก่ปล่อยไก่มาขี้หน้าบ้านแก้ปัญหาก็ไม่ได้นะฮะก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ที่เปิดเพลงเสียงดังเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเปิดเพลงเสียงดัง ดึกดื่นก็เปิดเช้าก็เปิดไปแจ้งความก็แล้วตำรวจก็ไม่มาก็เลยเอาเงินไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยทนอยู่ไม่ได้ก็เลยตัดปัญหาเนี่ยเธอย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าพี่ชายเธอเนี่ยก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับล่าสุดพี่ชายมาโดนแบบนี้ก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์นะเพื่อที่จะหวังให้ใครมาช่วยเหลือหน่อยเอาเดี๋ยวลองฟังฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงรอเลย
ผมทำอะไรให้น่ะ
ลุงทำ
คือมันเป็นปัญหาเรื้อรังอะค่ะมาค่อนข้างนาน เพราะว่าเราอะค่ะบ้านอยู่เยื้องกันอยู่แล้วค่ะปกติก็คือเขาอะเลี้ยงไก่เยอะเนาะเขาอะก็จะปล่อยไก่มาแล้วก็เข้ามาขี้อะไรเงี้ยอันเนี้ยเรามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เราก็ปล่อยเขาอะทำกับข้าวเราก็เข้าใจควันเข้าบ้านเราเราก็เข้าใจ
ครับ
ลูกเราเล็กเราก็เข้าใจเปิดเพลงเสียงดังอันเนี้ยค่ะที่ที่เราไม่เข้าใจเพราะว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังเปิดเช้าก็เปิดค่ะ
อืม อืม
เป็นประจำ
ขณะที่นายธรรมนูญซึ่งเป็นพี่ชายของพลอยไพลินคนที่โดนไล่ฟันเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่นะครับ
ปกติทุกวันอยู่แล้ว
ก็ไปเที่ยวปีใหม่หลายวันพอกลับมาที่บ้านพบร่องรอยว่าที่บ้านเนี่ยถูกงัดแล้วก็มีพระเครื่องที่สะสมไว้เนี่ยหายนะฮะ
เลิกกินไป แล้วอยู่ดีก็มีเสียงแบบ ประมาณแบบว่า
เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นคนแถวนี้จึงไปแจ้งความ
ตอนแรกผมเข้าใจว่ามีคนไปว่าเขาว่าเปิดเพลงดังแล้วไปรำคาญ
และให้ข้อมูลว่าใครที่น่าสงสัยน่าจะเป็นคนเอาไป ผ่านมาอีกวันเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าทางอดีตลุงเขยเนี่ยนั่งกินเหล้าเปิดเพลงเสียงดังสักพักก็มีเสียงด่าโวยวายนะครับ ทางนายธรรมนูญก็เลยออกไปถามว่า ลุงว่าใครเนี่ยว่าผมหรือเปล่าเขาก็ท้าทายให้ออกไปนะครับโดยที่ทางนายธรรมนูญบอกว่าผมก็ไม่รู้นะว่าทางลุงเขยเนี่ยมีมีดติดตัวจึงเปิดประตูออกไปถามว่าลุงด่าผมอยู่หรือเปล่านะ ของมันก็หายอยู่แล้วจะมาด่าทำไมอะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนไม่พอใจก็บอกว่ากูด่ามึงนี่แหละจากนั้นก็ถือมีดดาบเงื้อมาฟันแต่ไกล เขาก็รีบวิ่งเข้าบ้านปิดประตูนะโชคดีปิดประตูทัน ก็เลยไม่โดนฟันนะครับนี่นะครับ
ครับ
ก็เอาคลิปนี้มาโพสต์นะเพื่อที่จะแฉพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
ครับ